สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Pinmook Channel อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งวันนี้นะคะ หลายๆท่านคงจะไม่พลาดกันนะคะ ซื้อหวยนั่นเองสำหรับคนที่เป็นแฟนคลับลุงพลอยู่นะคะ ลุงพลก็มีเลขเด็ดๆมาให้เพื่อนๆเหมือนกันนะคะ โดยหลายๆท่านมุ่งประเด็นไปที่รถจักรยานยนต์หรือรถมอเตอร์ไซค์ของลุงพลนั่นเอง ที่มีคนซื้อให้ลุงพลขับกับป้าแตนนะคะ ซึ่งงานนี้นะคะ บรรดาคอหวยหลายๆท่านนะคะ ก็ตั้งหน้าตั้งตารอป้ายทะเบียนรถของลุงพลนะคะ ซึ่งป้ายทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ของลุงพลคันนี้นะคะ ก็ต้องบอกเลยว่ามาแรงอยู่เหมือนกันนะคะ ซึ่งงวดนี้นะคะ ป้ายทะเบียนรถลุงพล มาดูกันเลยค่ะ ว่าป้ายทะเบียนรถอะไร ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งกอไก่ชอกระเชอมุกดาหาร เก้าเก้าเก้าหก นะคะ ฟังอีกครั้งนะคะ หนึ่งกอไก่ชอกระเชอมุกดาหาร เก้าเก้าเก้าหก นะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ทราบป้ายทะเบียนรถลุงพล มาฟังที่ช่องปิ่นมุกได้เลยค่ะ หวังว่าเพื่อนๆหลายๆคนนะคะ จะได้โชคกันไปค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมนะคะ มีสาระบ้าง มีไม่มีสาระบ้าง ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้กับปิ่นมุกตลอดค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ